ฝั่งนี้ตัดไม่ค่อยถนัดเลยค่ะพี่ๆดู นี่ใหญ่มาก เราจะบอกว่าฝั่งนี้ตัดไม่ค่อยถนัดเลยเอาน้องออกมายากนิดนึง มาค่ะหน่อสุดท้ายแล้วค่ะพี่ๆมา มาดูโฉมหน้าหน่อสุดท้ายดีกว่าค่ะว่าจะ ใหญ่ไหม โอ้มีตอไม้อยู่นะคะ นะคะ จะทำการเอาน้องออกมาแล้วนะคะ โอ้ย ได้แล้วค่ะ นี่ หน่อนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลย แล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดู สามหน่อด้วยกันค่ะ หน่อนี้น่าจะเล็กนะคะเพราะว่าด้วยความที่ ตัดน้องอ่อนนี่ ใหญ่มากพี่ๆดู ตั้งแต่หามาเมื่อเช้านะคะนี้น่าจะเป็นหน่อที่ใหญ่ที่สุดละ สามหน่อด้วยกัน มาเดี๋ยวลองหาตรงนี้อีกนิดนึงนะคะว่ามีไหม ซึ่งจะบอกว่า <laughs> ต้มแล้วกินหลายมื้อมากเลยนะคะ พี่ๆคะเอาไปทำเมนู เอาสับใช่ไหมคะแล้วก็เอาดองต้มกับ กระดูกหมูก็อร่อยกระดูกไก่ก็อร่อยเอาผัดหรือว่ายำก็อร่อยค่ะอร่อยหมดเลยคือหนูจะบอกว่าของดอยอ่ะแบบทำได้หลายเมนูมาก เดี๋ยวมา หาตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็ไม่มีแล้วนะคะ โอ้ยมีค่ะทุกคน มาใกล้ๆค่ะ นี่ มีเขามาก ดูค่ะ พี่ๆดู แต่น้องจะอยู่ลึกเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปจากฝั่งนั้นไปเอาน้องออกมา ซึ่ง นี่ เข้าฝั่งนี้ เอาไหม เข้าลึกมากใช่ไหม โอเค เสียดายอ่ะ นี่ ขอมาเดี๋ยวเข้าไปเอาดีกว่าค่ะ เสียดายพี่ๆไม่อยากทิ้งน้องไว้อ่ะ น้องไม่มีเพื่อนแล้วนะคะ พอเราเอาเพื่อนน้องไปหมดแล้ว กิ่งเยอะมากค่ะพี่ๆ ดูค่ะ ขอจอบหน่อย มาค่ะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า จะเอาน้องออกมาได้ไหมนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเข้ามา ข้างในยากมาก นี่ได้แล้วค่ะ ดู ขาวมากพี่ๆดูค่ะ นี่ เข้ามาเอาข้างในเลยเพราะไม่อยากทิ้งน้องไว้นะคะ เดี๋ยวขอดู แล้วแม่ตรงนี้ก่อนนะคะว่ามีไหม ตรงนี้มีเยอะนะคะ แต่ว่าน้องเขียวหมดละ นี่ ตัวนี้เดียวก็เลยพอเข้านะคะ เล่นซังเหงื่อออกเลยค่ะทุกคน ไปค่ะพี่ๆเดี๋ยวไปหา กอใหม่กันค่ะ กอเก่าหมดแล้วนะคะมา ช่วงนี้ในป่าอากาศชุ่มชื้นมากค่ะทุกคนเพราะว่าฝนตกตลอดดูสิ มี อย่าน้ำค้างดูค่ะ เยอะมาก โอ้มีคนมาขุดเยอะนะคะพี่ๆคนเขาก็ขุดแบบแต่ว่าส่วนมากจะขุดเอาแค่หน่อนางดินนะคะเขาจะไม่ค่อยเอาที่เขียวๆน้องก็เลยแบบเยอะเลยที่โผล่มา นี่ค่ะ ดูน้องผมอ่ะ โอ้มีคนลงไปข้างล่างด้วยทุกคน เป็นเหว เป็นเหวก็มีคนลงไปหาอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวลองหาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นทรายน่าจะไม่มีเนาะ มาค่ะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆว่า หมอกลงหนาแค่ไหนนะคะ ดู นี่ ดูค่ะหมอกลงหนามาก โอ้โห บรรยากาศดีมากบนดอยอ่ะพี่ๆคือแบบหมอกลงหนา แล้วเดี๋ยวจะ ขับรถไปตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ตรงโน้นแล้วก็ ไปดูว่ายังมีอยู่ไหมนะคะ เพราะตอนนี้ก็ขุดหน่อได้เยอะแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงโน้นอีกหนึ่งจุดค่ะ ไป ไปค่ะพี่ๆตอนนี้ขับรถมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนที่ใหม่เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ แล้วเมื่อกี้ มีหน่อที่สูงมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่ามีรถด่วนไหม ไปค่ะ มาเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ เดี๋ยวใช้อันนี้ตีๆนิดนึงนะคะ กันสัตว์มีพิษค่ะ มีพิษจะได้หนีเราก่อน มาค่ะ มาหากัน โอ้โห ดูค่ะ บรรยากาศวันนี้มีหน่อสูงเยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยว เอามีดแล้วก็เอา จอบนะคะ ขุดหาน้องแป๊บนึง ไม่มีนะคะ มีคนขุดเยอะนะคะเนี่ย ตรงนี้น่าจะไม่มี พี่ๆดูเห็ดค่ะ ดูความธรรมชาตินะคะ โห คือแบบสวยมากนี่ ธรรมชาติบนดอยคือสุดยอดค่ะทุกคน มาค่ะตามมาค่ะทุกคน อืมนี่ค่ะ หน่อเขียวแล้วนะคะ ดู ช่วงนี้หน่อออกเยอะก็จะเขียวแบบนี้ แต่ถ้าเขียวก็จะไม่เอาลงเก็บนะคะ เดี๋ยวลองดูแล้วแวกนี้น่าจะมีอยู่ค่ะ ค่อยๆหาไปนะคะ เดี๋ยวก็เจอน้องเลยโหดูค่ะทุกคน หน่อสูงใหญ่มาก พี่ๆมาดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ดูหน่อสูงใหญ่มากค่ะ ดู โอ้โห หน่อสูงใหญ่อ่ะ อ้วน อ้วนมากดูค่ะ อืม อร่อยเลยของแบบนี้ นี่ถ้าอยู่ในดินนี่น่าจะอร่อยนะคะเนี่ยส่วนมากจะพ้นดินมาแล้วเนาะ พ้นดินมาแล้ว มาค่ะทุกคนมา มาดูหน่อย เอาวิ่ง ชนหัวดูค่ะ นี่ เอาไหม โอ้โห หน่อพ้นดินมาเยอะมากค่ะพี่ๆ พ้นดินมาอย่างเยอะอะ เสียดายอะ เฮ้ย หน่อพ้นดินมาโคตรเยอะ ตรงนี้แทบจะไม่ค่อยมีนะ มีคนมาเก็บเยอะมาก เธอดูสิเราตัดแล้วมันขึ้นใหม่อ่ะ ฮะ ตรงนี้เหรอ นี่ค่ะพี่ๆพ้นดินมาเยอะมาก เดี๋ยวลองหาตรงนี้ก่อนนะคะ เผื่อมี เฮ้ยข้างล่างนี้ เนี่ยส่วนใหญ่พ้นดินมาเยอะมาก เดี๋ยวเอาจอบแล้วก็เอาเสียม ลงไปข้างล่างด้วยดีกว่าค่ะ ไปดูว่าข้างล่างมีไหม แถวนี้ส่วนใหญ่พ้นดินมาหมดแล้วนะ ตรงนี้ก็พ้นดีแล้ว มาค่ะพี่ๆหน่อนี้ยังถือว่า น้องยังเฮ้ยสองหน่อค่ะทุกคน นี่ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากพี่ๆดูค่ะ ว้า ป้าสามหน่อด้วยซ้ำค่ะ มามาใกล้ๆนี่ ของอร่อยถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะคะตอนแรกกะว่าจะไม่เอาน้องกลับแล้วแต่ก็เจอดูค่ะอือหือนี่แหละค่ะการหาหน่อมันสนุกอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะทุกคน พี่ๆดูค่ะ คุณหนูจะบอกว่า เซอร์ไพรส์มากนะคะคิดว่าจะไม่เอาน้องกลับแล้วแต่ก็ดันเจอค่ะโอ้ยโชคดีมาก ว้าว ทุกคนตื่นเต้นมาก ความสนุกอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ๆคือหนูจะบอกว่า แบบ หน่ออ่ะคือถ้าหาเจอหนึ่งหน่อแล้วเจอสองสามหน่อตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นเลยนะคะ ว้าย พี่เจอแล้วค่ะสามหน่อด้วยกันดู แล้วจะบอกว่าหน่อนี้พ้นมาแล้วนะคะหน่อสองหน่อนี้ยังไม่พ้นทีแรกลังเลนะคะว่าจะไม่เอาน้องกลับแต่ก็เอาน้องกลับแล้วเจอค่ะทุกคนดูสวยมาก เป็นความโชคดีเลยนะคะวันนี้ มาค่ะพี่ๆมา มาลุยกันเอาหน่อเล็กหรือหน่อใหญ่ก่อนดี ได้แล้วค่ะพี่ๆดู ขาวมาก เดี๋ยวเอาหน่อใหญ่กันก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าหน่อใหญ่น่าจะแบบ น้องออกมายากมากค่ะพี่ เพราะน้องน่าจะติดตรงนี้นะคะ ได้แล้วค่ะทุกคนดู คือจะบอกว่าใช้เสียมตัดน้องก็ตัดยากนะคะ โอ้แล้วใหญ่ด้วย มาค่ะหน่อสุดท้ายแล้ว ยากันยุงหลุดนะคะ เดี๋ยวใส่แป๊บนึง กันยุงอย่างดีค่ะพี่ๆ กลัวยุงนะคะ ช่วงนี้ อันนี้เดี๋ยว ใช้จอบนะคะ ใช้จอบน้องจะง่ายกว่าใช้เสียมเยอะเลยค่ะพี่ๆ นี่ เห็นไหมคะว่าใช้จอบอะน้องจะง่ายกว่า เพราะว่าเสียมมาด้วยความที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะกำลังก็จะไม่เท่าผู้ชายก็จะตัดยากดูค่ะ แต่ก็ไม่ได้เละนะคะ ในกอเดียวมีสามต้นค่ะพี่ๆดูขาวมาก อันนี้คือแบบของอร่อยของคนดอยเลยนะคะ วิถีดอยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยว มาค่ะพี่ๆ ตอนนี้คือหามาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้ค่ะ แล้วก็เริ่มได้เยอะพอที่จะประกอบอาหารแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูผลงาน เพราะว่าเอาน้องเทไว้ข้างนอกแล้วก็เข้ามาในป่าในดงป่านะคะ เดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้กันค่ะ ไปคือจะบอกว่า คือแบบแอบเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่ เดี๋ยวใส่หมวกก่อนนะคะ เดี๋ยวลืมหมวก มาค่ะมา ไปค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดู ผลงานกันค่ะ อยู่ตรงนั้นมาค่ะตามมา มาค่ะพี่ๆ แล้วจะบอกว่าตอนนี้ประมาณเที่ยงนะคะ เที่ยงแล้วก็ท้องฟ้าเริ่มสว่างกันแล้วนะคะ คือแบบสว่างเลยนะคะ หมอกเริ่มหมอกเริ่มจางแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวให้ดูผลงานวันนี้นะคะ นี่ เตรียมเสื้อกันฝนเตรียมยากันยุงอะไรมาด้วยนี่ค่ะ ผลงานวันนี้ก็ได้แค่ประมาณนี้นะคะ คือจะบอกว่ากินไม่หมดแล้วค่ะ เอาไปดองไว้นะคะ คือจะบอกว่าดองหน่อไม้ไว้เยอะมากค่ะแถวหนูดองไว้เยอะมาก แล้วก็น่าจะเอาไว้กินช่วง หน้าหนาวนะคะ นี่ ผลงานวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ กลับแล้วก็เอาน้องไปทำนะคะ หนูจะแบ่งเป็นสอง อี พี นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ดู อี พี แรกจบนะคะ หรือว่า part ที่หนึ่งจบนะคะ ต้องไปดูต่อ part ที่สองถึงจะรู้ว่าหนูอ่ะขุดหน่อไม้แล้วหนูเอาไปทำอะไรไว้ แล้วก็ไปทำเมนูอะไรกินนะคะ ต้องติดตามต่อ part สองค่ะ มีพี่ๆบางคนบอกว่า คือดูจบแล้วแต่ว่าเหมือนคลิปไม่จบใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูถ่ายเป็นสอง อี พี นะคะ พี่ๆคือบนดอยอ่ะสัญญาณไม่ค่อยจะดี หนูต้องลงเป็นแบบแบ่งเป็นสอง part นะคะ ที่จะลงนะคะ ก็ถ้าใครติดตาม part ที่หนึ่งเสร็จก็ไปดู part ที่สองได้นะคะ นี่ อันนี้คือผลงานของเราวันนี้ค่ะ ผลงานของหนูวันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ เก็บของอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนกลับบ้านกัน จะบอกว่าจากบ้านมาที่นี่ก็ประมาณสัก สามสิบโลได้นะคะ ไป
มาค่ะพี่ๆ ตอนนี้ก็คือเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ หน่อไม้ที่ไปขุดมาเมื่อวานแล้วหนูจะบอกว่าวันนี้ดูค่ะหมอกหนามาก แล้วก็เกิดเหตุแบบฝนอ่ะตกตั้งแต่เย็นยันตอนนี้ประมาณสิบโมงนะคะ ยังไม่หยุดแล้วก็หมอกลง ซึ่งเมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายวิธีการให้ดูเลยว่าเอาไปต้มแล้วทำอะไร เนื่องจากว่าเหมือนรู้สึกว่าน้ำจะท่วมนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ แล้วก็สะพานหายไปเพิ่งไป ดูเหตุการณ์มานะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าวันนี้ทำอะไรไว้บ้างนะคะ มาก็เดี๋ยวพามาดู นี่ค่ะพี่ๆเอาหน่อมาต้มทั้งหน่อแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นเมนูยัดไส้นะคะ ที่เขาฮิตกันก็คือเอาไส้หมูมายัดแล้วก็ไป เอาไปย่างมาค่ะตอนนี้เช้าแล้วนะคะ แล้วก็แอบต้มไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายวิธีให้ดูเลยนะคะ ต้มทั้งหน่อแบบนี้ อันนี้เป็นหน่อนางดินนะคะ ที่ขูดตามในคลิปเลยนะคะ พี่ๆแล้วหนูจะบอกว่าเมื่อวานน่ะแอบไปขูดหน่อไล่ด้วยค่ะ พี่ๆดู อืม เดี๋ยวให้ดูผลงานก่อนนะคะ นี่ อันนี้เป็นหน่อไร่ค่ะ ทุกคนดู พี่ๆดูค่ะ คือหนูจะบอกว่าหน่อไร่อะเป็นหน่อที่อร่อยมากนะคะ แล้วก็มีหน่อนางดินด้วยค่ะ ที่ไปขูดตามต้นคลิปนี่ แบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนที่ดู part ที่หนึ่งหรือว่า อี พี หนึ่งจบนะคะ ต้องไปดูต่อ part ที่สองนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปของหนู หนูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ